สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสครับกระแสวันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่ พูดคุยกันนะในโลกของโซเชียลด้วยเหมือนกันนะครับว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมาครับเป็นคลิปของชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังถูกนำตัวเข้าอุโมงค์ไปซีทีสแกนเพื่อตรวจสมองคุณผู้ชมครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะมีพนักงานของโรงพยาบาลซึ่งเชื่อว่าน่าเป็นเวรเปลคุณผู้ชมครับเขามาเหมือนกับมาช่วยเหลือนะฮะโดยการที่เอาตัวคุณลุงหรือคุณพ่อคนนี้เข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเขากระชากขากระชากกระชากอย่างแรงนะฮะแล้วก็เอามือเนี่ยตีไปที่ผมมองว่าขอโทษนะฮะผมมองว่าตีไปที่กล่องดวงใจ ของคุณลุงท่านนี้นะฮะก็หลังจากนั้นประเด็นมันก็ ออกมาเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณลุงคนนี้เมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเมาแล้วล้มหัวฟาดพื้นหลังจากนั้นก็คือเอ่อคุณหมอเนี่ยเอาเข้าซีทีสแกนแล้วก็เหมือนกับอาละวาดต้องมีการมัดมือมัดขาไว้แล้วยังอาละวาดอีกก็เลยต้องตีเพื่อกระตุ้นเตือน วันนี้ครับคุณลุงท่านนั้นมานั่งอยู่กับเราตรงนี้นะฮะแล้วเขาบอกเลยว่าขอโทษนะคุณผู้ชมครับกูไม่ได้เมา แล้วกูก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มด้วยเอาที่ไหนมาพูดกันที่สำคัญเขารู้เรื่องตลอดนะฮะในการที่เขาเอาเขาเนี่ยเข้าไปสู่ตัวเครื่องซีทีสแกนวันนี้ครับพูดคุยกับทางคุณลุงพิชิตหรือพ่อพิชิตนะฮะมากับลูกสาวครับคุณเจี๊ยบรวมถึงดรมนชัยจงไกลรัตนกุลนะครับรองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ขอบคุณทนายแก้วที่มานะได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมฮะ
ยินดีครับ ดูแล้วครับ ดูแล้วครับพี่หนุ่มครับ
ยืนยันใช่ไหมครับวันนั้น เมาหรือเปล่า
ไม่ได้เมาครับ
เป็นคนดื่มไหมธรรมดาดื่มไหม
ดื่มนิดๆเป็นบางวัน
ดื่มนิดๆนะ เป็นบางวัน
ครับ
อ่าอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ไหน ลมสัก ใช่ไหมบ้านอยู่
ใช่
อันอันนี้อาการ
อยู่อยู่อำเภอลมสักอะ
อยู่อำเภอลมสักอยู่ที่เพชรบูรณ์
ตำบลน้ำก้ออำเภอลมสักนี่แหละครับ
อ่านะฮะอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษ
หกสิบสองปี
หกสิบสองนะเป็นลูกสาวนะฮะ
ค่ะ
ลูกสาวนี่อยู่ที่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพหรือไง
ใช่ค่ะ
อ่าตอนแรกรู้ไหมว่าได้เป็นพ่อเรา
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นคุณพ่อด้วยซ้ำ
ตอนที่มีคลิปออกไปนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับอ่าลองดูครับ นี่คือเจมอย วี พลัส นะฮะเขาเอามาเปิดเผยนะฮะ ดูนะครับเนี่ยฮะ กำลังเอาเข้าเครื่อง ซี ที สแกน แล้วดูดิฮะ
แหม
นี่แน่ตีนะ
นี่แน่
อืมอืม
ตีไปที่ไหนนะเห็นไหมฮะ พ่อเห็นไหมตีที่ไหนของพ่อเห็นไหม
ตีที่ไข่นะเนี่ย
นี่กระชากขาอย่างนี้ นี่ นี่ ขาพ่อนั้นถูกมัดนะ นี่
นี่ทุบอีกใช่ไหมครับ
อ่านี่ตีตึ๊บอย่างนี้คือเหมือนเขาอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้หนัก
นี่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 
แบบนี่เนี่ยทุบอีกแล้วกำมือทุบนะฮะ
อืม
ใช่ไหมผมดูเป็นกำมือป่ะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยครับ อ้าวโอเค คือตอนแรกเลยเนี่ยคุณเจี๊ยบดูเนี่ยนะฮะที่เจ๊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 ม้อย วี พลัส ก็เอามาลงเนี่ยรู้ไม่เป็นพ่อเรา
ไม่รู้ค่ะ
ก็ก็เห็นคลิปนี้อยู่ใช่ไหม
เห็นคลิปนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นพ่อของเราเอง
แล้วมารู้ได้ยังไงเป็นพ่อเรา
เออมีมีเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะคะเข้าไปหาคุณพ่อที่กรุงเอ่อที่ที่ที่บ้าน
อืม
ค่ะแล้วก็ ไปถามอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่แรกเราก็ไม่ได้เอะใจว่า
อืม
เป็นคุณพ่อเราอะค่ะจนมีญาติเราโทรไปบอกว่าวิดีโอนั้นเป็นพ่อเรานะอะไร
เออ ไอ้คลิปนี้เป็นพ่อเรานะ
ค่ะ
ตกใจไหมตอนนั้น
โหทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ตกใจมากน้ำตาก็ไหลแบบเฮ้ยทำไมต้องมาเป็นพ่อเรา
อ่า
เราดูข่าวของของรายการนี้อยู่ตอนเที่ยงใช่ค่ะ
อ่าของทางช่องสามนะฮะเที่ยงวันอ่า
ค่ะแล้วก็ยังไม่ไม่ไม่ได้แบบคิดว่าเป็นพ่อเราก็ยังมองเฮ้ยทำไมเขาทำรุนแรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็ยังแอบด่าอยู่ในใจแหละเอาคนตรงๆ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเป็นบ้านเราด้วยเป็นลมสักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ แต่ตอนหลังพอรู้เป็นพ่อนี่ร้องไห้เลย อ่ะโอเคทีนี้เนี่ยนะฮะที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยทั้งทางฝั่งนี้เขาต้องการที่จะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางผอ.โรงพยาบาลหล่มสักใช่ไหมพ่อที่พ่อไปนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเจี๊ยบ
ค่ะ
ผอ.โรงพยาบาลหล่มสักนะรวมถึงทางสาธารณสุขจังหวัดท่านได้ออกมาบอกนะบอกว่าพ่อเจี๊ยบเนี่ย ทางพ่อพิชิตเนี่ยเมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ารถเนี่ยล้มพอเอาตัวมาเข้าซีทีสแกนพ่อเนี่ยก็อาละวาดดิ้นเพราะเมาเขาเลยต้องเตือนสติในการตีตี เขาว่าอย่างนั้นนะอ่าเดี๋ยวฟังเสียงทางสาธารณสุขจังหวัดที่เขาพูดมานะครับเราลองฟังดูฮะ
เบื้องต้นก็เป็นคนไข้ เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนนะฮะเดือนกว่าๆเกือบเดือนครึ่งไปแล้วนะฮะก็เป็นคนไข้อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปี มีบาดเจ็บทางสมองมาต้องการที่แพทย์ต้องการที่จะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเพื่อที่จะดูวินิจฉัยว่ามีเลือดคั่งหรือว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็คนไข้จะอาการสับสนไม่คือไม่ได้สติเต็มร้อยนะครับทีนี้ดิ้นมากจนกระทั่งเชือกที่มัดที่อะไรไว้หลุดแล้วก็จะทำให้เอ็กซเรย์ไม่ได้ตามที่ต้องการก็ในภาพที่เห็นอาจจะมีบางจังหวะที่คนไข้ เขาเรียกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นพอเคลิ้มๆไปเนี่ยอาจจะมีการกระตุ้นให้แรงนิดนึงว่าขอความร่วมมือก็เลยทำให้ดูเหมือนเหตุการณ์ว่าเป็นการทำร้ายแต่จริงๆเป็นการพัฒนาการอย่างหนึ่งแต่เราก็ได้เรียกมาเตือนแล้วแหละว่าการกระตุ้นเตือนลักษณะอย่างนั้นมันไม่เหมาะสมให้ทำด้วยความนิ่มนวลนะฮะซึ่งคนไข้คนนี้ตั้งแต่นู้นมาก็ได้รับการรักษาแล้วก็หายกลับบ้านไปแล้วนะฮะ
นี่นะฮะ คืออันนี้เป็นทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านก็ออกมาชี้แจงแบบนี้บอกได้รับการ แจ้งมาแบบนี้จากทางโรงพยาบาลหล่มสักนะครับ พ่อ ขอโทษนะมันผิดตั้งแต่อายุแล้วในนั้นเขาบอกว่าห้าสิบพ่อห้าสิบหรือเปล่า
เออ หกสิบสอง
หกสิบสองนะ
ครับอันนั้นห้าสิบเท่าไหร่นะ
เขาบอกห้าสิบอายุประมาณห้าสิบ
อืม
ขอโทษนะวันนั้นพ่อเมาหรือเปล่า
ไม่ได้เมายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยห้าโมงเนี่ยอุบัติเหตุอ่ะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นในนั้นเขาบอกพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปเมาแล้วล้มหัวฟาดพื้นแล้วเหตุการณ์จริงๆมันคืออะไร
ห้าโมงเช้าเนี่ย
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับพ่อพ่อไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วทำอะไรวันนั้น
ไปทำพัฒนาวัดกันนะตั้งสี่สิบคนนะ
วัดอะไรวัดชื่ออะไรครับ
ครับ วัดชื่อวัดอะไร
วัด วัดโพงาม
วัดโพงาม
อ่าวัดโพงามนะฮะคือไปทำอะไรที่นั่นพ่อ
ไปพัฒนาไปทาสีวัดทาสีที่โบสถ์บ้างกุฏิบ้าง
อ่า
กำแพงบ้าง
ครับ
ซ่อมไฟบ้าง
เออ
สี่สิบคนนะคนงานนะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วพ่อไปประสบเหตุได้ยังไง
ก็แบ่งหน้าที่กันทำตรงนู้นตรงนี้
อืมเนี่ยนะที่ทำกันอย่างนี้นะถูกไหม
ครับครับครับ
อ่าแล้วยังไงพ่อพ่อไปเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไร
ก็เป็นบันไดขึ้นไปทำอ่ะ
ปีนบันไดขึ้นไป
ครับก็มีคนจับคนนึง
อ่าอันนี้นะนี่อย่างนี้ป่ะบันไดอย่างนี้ป่ะ
เออนี่แหละนี่แหละ
บันไดนี่นะ
ครับครับ
อ่านี่บันไดนะนี่ผู้ชมดูอยู่นี่บันไดนะฮะ
เนี่ยบันไดเนี่ยนะตรงนี้นะอันนี้เนี่ยทำโอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวบางท่านจะไปเห็นว่านี่เป็นมอเตอร์ไซค์ นี่มันบันได นะอ่าโอเคพ่อปีนไปบันไดแล้วยังไงต่อฮะ
นี่บันไดอ่ะ เออ ก็ยืนสุดนั่นแหละ
เออ
สุดแล้วก็ กำลังทำงานอยู่ก็ยังไม่ได้เสร็จเลยไอ้คนจับมันก็เอาไม่อยู่นะตั้งกระเบื้องมันลื่นอ่ะ
เออ
ขีดเลย
อ๋อมันก็
คิด
คว่ำลงไปเลย
คว่ำไปเลย
คว่ำเลยคิดคิด คว่ำลงไป
ครับที่มา
เรื่องไงพ่อเป็นไง
มันมาลองอยู่แบบเนี้ยไอ้ตัวลุงก็ กระแทกข้างใส่กับหัวใส่ฟาดใส่ตรงเนี้ย
เออ หัวฟาดเลยใช่ไหม
อะ
ตอนนั้นสลบไหม
ยัง
รู้ตัวตลอดเวลา
รู้ตัว
ดื่มเหล้าไหมตอนนั้น
ยังไม่ได้ดื่มเลย
ไม่ได้ดื่มนะ
ตั้งแต่เช้ามาไม่ได้ดื่มเลย
ไม่ดื่มนะฮะอ่าหลังจากนั้นเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลเหรอใครพาไป
ครับ ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านพาไปเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านยืนยันได้เลยว่าพ่อไม่ได้เมา
ครับ ครับ
อ่ะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับ
ถ้าอุบัติเหตุถ้าเป็นบันไดล้ม เป็นความจริงแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุอื่นแล้วก็เมาสุราคิดว่าไม่เป็นความจริงแน่นอนช่วงที่ว่าแกเกิดอุบัติเหตุก็มีคนจับบันไดให้แกเหมือนกัน แต่ว่าเพียงแต่แกก้าวพลาดหรือยังไงนี่แหละผู้ใหญ่ก็ได้รายงานไปทาง จังหวัดณวันที่แกเกิดอุบัติเหตุผู้ใหญ่ก็ได้ ไปเยี่ยมแกนะครับแล้วก็ได้มอบกระเช้า หลังจากที่แกพักฟื้นขึ้นมาได้สักระยะนึง
อืมเนี่ยแหละฮะ คือทางผู้ใหญ่บ้านยืนยันมาเหมือนกัน
ครับ
กับทางที่พ่อบอกมาเลย
ครับ
นายแก้วว่าจริงๆแล้วไม่ได้เมานะแต่มันเกิดอุบัติเหตุบันไดล้มจริงๆหลังจากนั้นไปโรงพยาบาลหล่มสัก หมอมาตรวจ พ่อรู้สึกตัวไหมตอนที่เขาตรวจ
เอ๊ะรู้สึกอยู่อะ
รู้สึกอยู่นะฮะแล้วเขาบอกพ่อไปว่าพ่อต้องเข้าไปอุโมงค์ไปซีทีสแกนเขาบอกพ่อไหม
บอก
บอกใช่ไหมพ่อก็รู้ตัว
ครับ
หลังจากนั้นเขาพาไปเข้าอ่ะทำไมก็ต้องมัดขามัดแขนพ่อ
กันดิ้นนะ
กันพ่อดิ้น
ครับ
ทำไมพ่อไปนอนแล้วพ่อดิ้นเหรอ
กลัวจะตก ไอ้รถเข็นรถอะไรมั่งเนี่ย
เขาขอพ่อก่อนไหมเขาขอพ่อขอมัดหน่อยเขาขอไหม
ขอขออยู่
เขาขอนะเขาบอกว่ายังไง
มัดไว้ก่อนนะไอ้กลัวจะ กลิ้งตกลง
เออ
รถไป
แต่ตอนนั้นยืนยันว่าพ่อไม่ได้สะบัดไม่ได้เมาไม่ได้อะไร
หืม
อาละวาดใส่เขาไหม
ไม่
ไม่มีนะ
ไม่มี
อ่ะหลังจากนั้นเขาเข็นเข้าไปตอนเข้าไปตรงเนี้ย แล้วพ่อรู้จักคนคนนี้ไหมที่เขามาตีขอโทษนะตีไข่พ่อเนี่ย
ไม่ไม่รู้แล้ว
ฮะ
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้จักเขานะฮะเคยเห็นเขาไหม
เออ โอ้เห็น
เคยเจอไหมครับ
เออเคยเจอไหม
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้นะอ่ะโอเค วันนั้นคนนี้เขาว่ายังไงบ้างตอนที่เอาพ่อเข้าไป ได้ยินไหม
จำได้ไหมครับพ่อ
จำได้ว่าอย่าดิ้น
อ่าบอกอย่าดิ้น
เออให้นอน เดียดขาตรงๆ
แล้วทำไมพ่อถึงจะต้องดิ้นต้องบิดตัวเพราะอะไร
พอมันเจ็บไอ้ซี่โครงนิดนิดนิดหน่อยๆอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นอาการของความป่วยใช่ไหมครับ
เป็นอาการ อาการ จุกขึ้นอ่ะ
เออ
คล้ายคือมันกระแทกกับบันไดอะนะ
กระแทกตรงนี้แล้วหัวเราก็มึนๆด้วย
มืนด้วย
อ่า
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดิ้นเพียงแต่ว่าเรารู้สึกขยับตัวเพราะเรา
เออ ขยับตัวเราก็หุบขาขึ้นมานิดๆมันก็หายปวดไป
อ๋อเราหุบขาขึ้นมาอย่างนี้มันก็เหมือนแบบมันก็คลาย
ครับ
คลายออก
เหมือนอาการมันคลายพอมันคลายเสร็จปรากฏว่าเขากระชากปักลงมาอย่างนี้พ่อรู้ไหมกระชากลงมา
ครับ ฮึ กลัวหมดสติตอนตอนนั้น หมดสติบ้าง
พ่อกลัวพ่อหมดสติ
ครับ
และตอนเขากระชากพ่อรู้ไหม
ก็ จำได้มั่งไม่ได้บ้างนะตอนนั้น
มีอาการชักไหม
มีตอนนั้นมีหน่อย
ชักยังไง คือชักเกร็งแบบ
ชักยังไงครับ
ชักแบบดิ้นอย่างนี้เลยหรือว่าไง
อืมไม่มีดิ้นเลยอะไรนั่นหรอกสักคล้ายคือนอนจะจะนิ่งจะนิ่งอะ
เออนี่ก็เหมือนกับตัวสั่นๆหน่อย
เออตัวสั่นๆหน่อย
อ๋อตัวสั่น
อ๋อมันเป็นอาการของของโรคถูกไหมครับของการชักเกร็ง
ครับ ครับครับ
ๆอ่าอ่า
แต่ว่าตัวของเปลเปเวรเปคงจะเข้าใจว่าพ่อ ต่อต้านเขาอย่างนั้นเหรอครับ
อืมสงสัยมั้ง
แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่ตีแบบนั้นเป็นการกระตุ้น
โอ้ยไม่จริงหรอกครับ <laughs> ผมผมผมว่ากระตุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นการทำร้ายร่างกายมากกว่าครับพี่หนุ่ม
เออฮะ
ครับการกระตุ้นมันไม่จำเป็นต้องไปทุบที่กล่องดวงใจของของผู้ชายนะผมมันกระตุ้นอย่างอื่นก็ได้
อืม อย่างเช่นหยิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
มัน มันมันทำอย่างอื่นได้มากกว่าการทุบนะผมว่าถ้าเกิดดูตามรูปเนี่ยมันเป็นการทุบ
อืม
นะครับ
อืมอืม
ผมไม่ได้ถือว่าเป็นการกระตุ้นร่างกายเลยครับพี่หนุ่ม
เหรอฮะคือกระตุ้นให้รู้สึกตัวหรือเป็นไปได้เป็นไปเป็นไปได้ไหมหรือ
เอ้ผมผมว่าวิธีที่ผมศึกษามันไม่ได้เป็นกระตุ้นโดยการแบบนี้นะครับ
แล้วอย่างเช่น
มันน่าจะเขย่าหรือว่าบีบนวดหรือว่าการที่จะทำอะไรมากกว่านี้
อืมแล้วอย่างเช่นกระชากขาปักลงมาอย่างเงี้ยกระชากแรงๆอย่างเงี้ย
ผมผมว่าเป็นอารมณ์ของความโมโหของคนมากกว่านะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแน่นอนการที่จะกระชากแรงขนาดนั้นมันจำเป็นต้องกระชากแบบจะดึงแรงขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
ตรงนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดดูจากสายตาผมเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกับว่าเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
งุกงิกผู้ป่วยเรื่องเยอะดึงแรงๆอย่างนี้ครับ
ผมขอดูภาพอีกทีอ่ะให้คุณผู้ชมลองช่วยกันตัดสินใจซิว่านี่มันเป็นการกระตุ้นหรือเปล่า สงสัยอยู่เหมือนกันอ่ะนี่นี่ นี่กำลังเลื่อนเลื่อนเข้าไป สองคนนะที่เขาช่วยกันเนี่ยนะฮะ แต่พ่อไม่ได้มาแต่พ่อบอกพ่อปวดใช่ไหม
ปวด
อ่า
ปวดชั่วครั้งชั่วคราวนั่นแหละ
นี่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 
นี่ครับ
นี่นี่นี่มันต้องขนาดนี้พ่อก็ไม่ได้ดิ้นนะอันนี้ที่มันทำอย่างเงี้ย
เนี่ยมันต้อง
เนี่ย
ไม่นิ่ง
คือผมก็ไม่เห็นว่าพ่อจะดิ้นนะ
สงสัยไอ้
นี่นี่กระชากงี้ เนี่ย
ทุบไข่นี้มันจุกหรือมั้งดิ้นไม่ได้เหรอทิศไม่ทิศ
ทุบไข่ ทุบ อ๋อคือพ่อคิดว่าเขาทุบไข่เพื่อให้พ่อดิ้นไม่ได้จะได้จุกๆไปซะ
เออ เออเออจุกไปเลย
จะได้เป็นการกระตุ้น
เออแม่
ไม่
แหมคือขอโทษนะคือทางพ่อเนี่ยบอกมาแบบนี้เมื่อกี้ผู้ชมบอกว่าอ๋อไอ้เจตคิดเจตนาดี
อืม
ใช่ไหมพ่อมองเขาเจตนาดีเวรเปเจตนาดีทุบไข่พ่อพ่อจะได้จุกๆซะจะได้ไม่ต้องดิ้น
เจตนาดี
นิ่งๆไปซะ
อืม
อ๋อ
แต่จริงๆความอาการที่ดิ้นนี่มันเกิดจากอาการเช็คชักเกร็งของคุณพ่อ
ครับ
อืม
มันไม่ได้เกิดจากอาการที่เราพยายามต่อต่อต้าน
อืม
พยาบาลถูกไหมครับ
อืมทีนี้ในมุมของเจี๊ยบเองล่ะเจี๊ยบมองยังไงเรื่องนี้ที่พ่อโดนแบบนี้
อืมในในลักษณะอย่างนี้เจี๊ยบอยากให้คนคนนี้ค่ะเขาออกมา
ชี้แจงข้อเท็จจริง
ชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็ว่าพ่อไม่ได้เมา
ครับ
อืม
อาการอย่างนี้ก็คือจากการตกบันได จากที่สูงหล่นลงมาแล้วหัวเลือดคั่งอาจจะมีชักเกร็งเล็กน้อยค่ะแต่ไม่
ครับ ครับ
อืม
ได้ขับจักรยานยนต์เมาหัวนอกพื้นพูดจาไม่รู้เรื่องแน่นอนค่ะ
อืม ได้มีโอกาสติดต่อไปที่โรงพยาบาลไหม
เอ่อยังเลยค่ะ
เขาติดต่อมาไหม
ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแต่ว่าเราเราเราไม่คุยอะค่ะ
อืมอืม
อืม เราเราเรายังยังไม่พร้อมที่จะคุยอะค่ะ
ยังไม่พร้อมที่จะคุย
ค่ะ
นะครับ อ้าวโอเค เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะลองติดต่อนะครับหาทางผอ.โรงพยาบาลหล่มสักว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรกันแน่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับเอ่อเท่าที่ผมได้มีการอ่านข่าวไปก่อนหน้านี้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์
ครับ
นะครับมันมีข่าวมาข่าวหนึ่งบอกว่า คลิปนี้ที่หลุดออกมาเนี่ยมันหลุดมาเพราะว่ามันมีคู่อริของคนที่ทุบเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันแล้วขัดแย้งกันเขาก็เลยไปเอาคลิปเนี้ยซึ่งเป็นคลิปที่ชายคนนี้เป็นเวรเปเนี่ยเอามาเผยแพร่ออกไป อันนี้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันเป็นอย่างนั้นตามข่าวเลย
ตามข่าวเลยก็คือมีคนเอาคลิปนี้ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเพราะว่าคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้แล้วเขาบอกว่าเวรเปลคนนี้ที่ทุบพ่อคุณเนี่ย
ค่ะ
ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เพียงว่าเราเราไม่เห็นเหตุการณ์จริงอย่างที่คลิปที่ออกมา
อืม
อืม
ก็คือไปทุบคนไข้แบบนี้
ค่ะ
อ่าเห็นบอกมีอีกกรณีหนึ่งว่าชายคนนี้มีการไปประกาศด้วยว่าถ้าเขาต้องออกจากงานคนอื่นก็ต้องออกอันนี้
อันนี้ข้อเท็จจริงแค่ไหนเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราได้ยินมาค่ะ
ได้ยินมาแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะได้ยินมาค่ะ
อืมนะฮะเดี๋ยวก่อนมาคุยกับทางทนายแก้วขออนุญาตต่อสายหน่อยนะครับ ช่วยต่อสายหาทางผอ.โรงพยาบาลดมศักดิ์ นะครับ เอ่อในมุมของตัวพ่อเอง พ่อ ตัวมุมของพ่อเองเนี่ยพ่อคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับพ่อไหม
ไม่เป็นหรอก
ทำไมพ่อถึงคิดว่าไม่เป็นธรรม
ก็ทำอย่างนึงก็มาบอกไปทำอย่างนึงอ่ะไอ้เหล้าก็ไม่ได้กินไอ้ไม่ได้เมาไม่อะไรก็
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ขี่
ไม่ได้ขี่
ปีนบันได
เออปีนอยู่บันไดอะ
เออยอมรับว่าบันไดปีน
ปีน
อ่า ทนายแก้วอ่ะยังไงฮะ
สิ่ง สิ่งที่พ่อพูดนี่ดีตรงที่ว่าอย่างนี้ครับพี่หนุ่มผลของการที่คนอื่นมาทำร้ายให้เกิดความเสียหายแบบนี้ทำให้พ่อเสียชื่อเสียง
อืม
กรณีหนึ่งแน่นอนมันต้องแยกครับพี่หนุ่มว่าความผิดของคนมันต้องมีสองกลุ่ม นะครับกลุ่มแรกก็คงจะเป็นคนที่ออกมาพูดใส่ร้ายว่าพ่อเนี่ยเมา
อืม
นะครับไอการที่พูดว่าเมาไม่เมานี่แน่นอนระดับแอลกอฮอล์ของคนเรานี่มัน มันแตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่ามันแสดงให้เห็นว่าพ่อนี่ดื่มแอลกอฮอล์เมาทำตัวไม่มีสติสัมปชัญญะแบบนี้เสียชื่อเสียงมีความผิดฐานหมิ่นประมาท
ครับ อ่ะ โอเค
กับอีกกรณีหนึ่งกับคนที่มาทำร้ายตัวการตีกล่องดวงใจหรือทุบขาเนี่ยมีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ครับอันนี้อาญาเลย
ให้ได้รับอันตราย อาญาครับ
คลิปนี้เอาไปแจ้งความได้เลย
ได้เลยครับได้แจ้งความได้เลยครับ
อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางนายแพทย์ศักรินทร์ธนเกียรติสกุลนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
ผอ.ครับตอนนี้พอจะทราบเรื่องใช่ไหมครับว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยข้อเท็จจริงมันถูกบิดเบือนออกไปครับเพราะว่าตอนแรกมีข่าวมาว่า
ใช่ใช่ครับ
ทางทางพ่อพิชิตเนี่ยนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์เมาแล้วล้มลงแล้วก็มีอาการไปอาละวาดหลังจากนั้นก็เลยต้องมีเวรเปลเนี่ยมาช่วยกันล็อกตัวแล้วก็พยายามทุบเตือนแต่ทางพ่อเขาบอกบอกว่าเขาไม่ได้เมาเขาปีนบันไดแล้วล้มลงมาเอง
ครับ อืม ครับ ครับ
เรื่องนี้ทางโรงพยาบาลมองไงบ้างครับ
อ๋อครับเนื่องจากว่าข้อมีความคลาดเคลื่อนด้านข้อมูลครับวันนั้นมีผู้ป่วยมามาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหลายคน ตอนแรกทางทีมที่ผู้ให้ข้อมูลก็นึกว่าเป็นเคสก่อนที่ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีบาดเจ็บที่ศีรษะเหมือนกันนะครับก็เลยให้ให้ข้อมูลผิดคนไปครับ
อ๋อให้ข้อมูลผิดคน
แต่ทีนี้มาครับครับ
มันมันได้ด้วยเหรอครับผอ.กลายเป็นให้ข้อมูลผิดคนอย่างนี้เหมือนกับประวัติคนไข้ส่งผิดกันแล้วมันเดี๋ยวกลายเป็นโรคนี้เปลี่ยนเป็นโรคนี้ไปอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ อ๋อ อ๋อครับก็คือข้อข้อมูลที่ว่าให้ผิดคนเพราะว่าตอนนั้นมันเราเราก็แบบเพิ่งเพิ่งได้ข้อมูลแล้วก็ มันแบบมันมันมีความคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยครับครับ
อ่า อ่ะโอเคเข้าใจตรงนี้นะฮะผมผมพยายามเข้าใจตรงนี้แล้วกันเอ่อ
ครับครับ
ตอนนั้นที่มีการส่งข้อมูลทั้งหมดไปกับทางสสจหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดก็ส่งไปแบบนี้ถูกไหมฮะว่าเมาแล้วก็ขับรถล้มถูกไหมฮะ
ครับครับใช่ข้อมูลแรกที่ส่งไปให้ท่านสสจครับ
โอเคทีนี้ผมย้อนกลับมาถามในมุมของเวรเปลคนนี้ฮะ ตอนนี้เขายังทำงานอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ โหลโหลผอครับผอครับ แหมหลุดตรงช็อตนี้ไปพอดีเลย สายหลุดพอดีเลย แหมยังอยู่นะฮะผอครับ อยู่สัญญาณไม่ดีอ่ะเดี๋ยวต่อต่อไปใหม่ต่อไปใหม่ ต่อไปใหม่นะฮะ คือเมื่อกี้นี้ทางผอแกก็ชี้แจงมาบอกว่าอ๋อมันเป็นการส่งข้อมูลผิด
ครับ
นะฮะ
โอละพ่อครับ
เออแล้วแล้วยังไงล่ะฮะเนี่ยคือ
อืมจริงจริงๆมันมันทำให้เกิดความเสียหายไปแล้ว ถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยความผิดของพ่อเนี่ยมันสำเร็จแล้วสสจถือว่าการให้ข้อมูลนี้ถือเป็นความผิดหมิ่นประมาทสำเร็จแล้ว
อืม อืม
ก็แล้วแต่ว่าสสจจะหรือว่าโรงพยาบาลจะมาขอโทษหรือจะมายอมความอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อเอง
อืม
นะครับจะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
อ่าแต่เมื่อกี้อีกมุมหนึ่งก็คือคนที่ทุบเนี่ยมีความผิดแน่นอน
แน่นอนครับชัดเจน
แล้วถ้าเกิดว่าเขาอ้างเรื่องของการรักษาหรือการดูแลทางการแพทย์ในการกระตุ้นเตือน
มันเกินกว่าวิสัยของของการกระตุ้นอยู่แล้วครับคุณพี่หนุ่ม
อืม
การที่คุณทุบหรือว่าคุณสัมผัสร่างกายด้วยสิ่งที่แรงขนาดนี้มันไม่ได้อยู่ในหมวดของการกระตุ้นหรอกครับ
ก็นี่ไงอย่างที่พ่อเขามองบอกไปทุบไข่เพื่อให้จุกๆจะได้นิ่งๆซะ
ไม่ถูกต้องหรอกครับไม่ถูกต้อง
นะ อ่ะโอเคตัวนี้สายผอผอครับขออนุญาตฮะ
ครับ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 
ต่อนะครับผอครับผมถามอีกนิดนึงตกลงคือพนักงานเวรเปลคนนั้นยังทำงานอยู่ไหมฮะ
อ๋อเนื่องจากว่าตอนที่เกิดเหตุเราได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็จะพิจารณาให้ให้ย้ายจุดทำงานครับเพราะว่าเพื่อลดกระแสที่ว่ามีมีกระแสสังคมมาตอนนี้ครับ
ครับผมเขาบอกว่า
ก็ยังทำงานที่โรงพยาบาลนี่แหละครับครับ
เขาบอกเวรเปลคนนี้เป็นลูกหลานอบต แล้วเหมือนกับเหมือนกับเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในโรงพยาบาลเขาประกาศเลยว่าถ้าเกิดเขาถูกไล่ออกนะฮะหรือต้องออกจากงานคนอื่นก็ต้องออกเหมือนกัน
อืมอ๋อนี่นี่เพิ่งเพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันครับครับ
ครับแล้วเขาเป็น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 ลูกหลานอบตนี่จริงไหมฮะ
อันนี้ผมผมไม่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 ทราบข้อมูลนะครับเพราะว่าก็คุยกันแต่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเรื่องไอ้ปัญหาที่เกิดนะครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
ครับ
ไอ้กรณีนี้ทางผอมองยังไงบ้างครับคือไอ้กรณีที่ทุบเนี่ยแล้วบอกเป็นการกระตุ้นเตือนนี่คือการกระตุ้นเตือนจริงๆเหรอฮะ
อ๋อคือคือต้องต้องต้องขอโทษ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนครับเนื่องจากว่าตอนนั้นคือคือเจ้าหน้าที่ของเรามีไม่พอเนื่องจากว่า คนไข้ที่ต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ย
อืม
มันต้องนิ่งครับต้องนิ่งเพื่อจะเพื่อจะให้ ซี ที เห็นผลได้ชัดเจนอ่ะแต่เนื่องจากว่าคือพนักงานเปลน่ะมีหน้าที่เข็นเปลเนาะแต่ว่า
อ่า
จริงๆต้องมีคนที่ ช่วยจับแล้วก็ช่วยให้ยาคนไข้ที่จะทำ ซี ที ครับแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นน่าจะคนไข้น่าจะเยอะหรือว่ายังไงก็ไม่ไม่แน่ใจในเหตุการณ์เหมือนกันทำให้คนไข้ดิ้นแล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องช่วยกันจับให้อยู่ครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าที่พฤติกรรมดูรุนแรงอาจจะมีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องนั่นผมก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วครับครับ
ครับผม อ่าอ่ะ
ครับคุณผอครับผมถามในฐานะที่ผอเป็นหมอนิดนึงว่าพฤติกรรมที่คนเวรเปได้ได้ได้ตีได้ทำแบบนี้เรียกว่าเป็นการกระตุ้นไหมครับผอครับ
ครับ ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่กระตุ้นครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ว่าเป็น
นะครับ
การกระตุ้นนะฮะชัดเจนนะฮะ
อาการรัด คือกดให้แน่นนะครับก็จะเป็นแบบ
อ๋อกดให้แน่น
ต้องให้อยู่ต้องให้กดรัดนะครับน่าจะน่าจะ ที่ว่าจำเป็นนะครับแต่ว่าที่ที่ว่าต้องตีต้องศอกกระแทกอะไรเนี่ยก็ก็น่าจะรุนแรงไปหน่อยครับ
ครับ รุนแรงไปนะฮะกรณีนี้พ่อเขามองในมุมที่ดีด้วยนะคนไข้เนี่ยเขาบอกอ๋อสงสัยอยากจะเขานิ่งๆก็เลยทุบไข่เขาจะได้จุก
ครับครับ ครับ อืมอันนี้ <laughs> ต้องถามต้องถามคุณลุงครับอืม
ๆนี่คือคนป่วยแกพูดมาอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วผอครับและไม่ทราบว่าเวรเปนี้เคยมีบุคคลอื่นคนไข้อื่นเคยร้องเรียนอะไรมีบ้างไหมครับ
ไม่ไม่ยังไม่มีเรื่องคนไข้แต่ว่าอาจจะมีเรื่องพฤติกรรมบริการอะไรเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่ที่เข้ามามีเป็นระยะระยะครับ
ครับผม
อ๋อ
เออเห็นบอกว่าเวรเปลคนนี้เนี่ยมีคู่อริที่ไม่ถูกกันอยู่ในองค์กรแล้วคู่อริคนนั้นเนี่ยก็เอาคลิปนี้ออกมาปล่อยอันนี้จริงไหมฮะเป็นปัญหาภายในองค์กรจริงไหม
ครับครับอันนี้จริงครับอันนี้มีปัญหาภายในองค์กรนะครับครับ
ไม่ใช่นะฮะแล้วคลิปนี้มันหลุดมาได้ไงมีใครเอามาปล่อยครับพอจะทราบไหมครับผอ
คนปล่อยก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปแบบผมผมเรียกไปตักเตือนแล้วก็ไปไปพิจารณาลงโทษนะครับ
เออลงโทษยังไงครับ
ลงโทษก็ให้ให้ไม่ไม่ถึงขั้นให้ไล่ออกแต่ว่าก็ลงโทษตักเตือนแล้วก็ให้ให้ทำพฤติกรรมที่เหมาะสมครับ แล้วก็คาดโทษไว้ถ้าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้อีกก็อาจจะทีมกรรมการบริหารอาจจะต้องพิจารณาลงโทษขั้นรุนแรงครับ
อืมอืม นี่คือหมายถึงคนที่ถ่ายคลิปถูกไหมฮะ
คนถ่ายคลิปครับคนถ่ายคลิปไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนที่
อ่าแล้วคนที่ทุบล่ะฮะคนคนที่ทุบ
เอาไปเผยแพร่สาธารณชนนะครับมันมันก็
อ๋อไอ้คนนั้นโดนหนักกว่าคนโดนทุบอีกไอ้คนทุบอีก
<laughs> เป็น
เหรอฮะ
ไม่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 ถึงขั้นโดนหนักแต่ว่าก็คือเนื่องจากว่าบริบทของโรงพยาบาลเนี่ยมีหน้าที่รักษาคนไข้แต่ว่าภาพภาพกับสื่ออะไรบางอย่างมันมันก็ไม่เหมาะสมที่จะไปเผยแพร่ครับ
แล้วไม่ทราบ
ก็เลย
เออ
ก็
ไม่แต่แต่ขอโทษนะผอผมขออนุญาตนะพูดแบบนี้ไม่กลัวทัวร์ลงเหรอฮะคือกลายเป็นว่าคนที่ทำความผิดโดยการทุบตีเนี่ยกับคนไข้เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนกับ
ลงโทษ ครับครับ
รับโทษน้อย
เออเหมือนรับโทษน้อยกว่าคนที่ไปถ่ายคลิปแล้วออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริง
อ๋อไม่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 ขนาดนั้นครับเพราะว่าก็ก็ลงโทษทั้งคู่เหมือนกันแต่ว่าไอ้คือ
และทำให้โรงพยาบาลเสียหาย
คือไอ้ทำให้องค์กรเสียหายครับผม
ครับครับ
ครับ
ทนายแก้วอยากจะถามอะไรไหมฮะ
คือตอนตอนตอนนี้ไม่ทราบว่าได้ได้มีการตั้งข้อหาหรือได้มีการตั้งตั้งอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นเวรเปลบ้างไหมครับ
เวรเปคือจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดประมาณช่วงสิบสี่กันยาละตอนตอนที่ผมทราบเหตุการณ์ใหม่ๆผมก็ตั้งกรรมการสอบแล้วก็พิจารณาโทษไปแล้วครับ
ครับ
อืม
อืม
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องต้องเรียกมาคุยใหม่เนื่องจากว่ามีมีออกออกกระแสสังคมอย่างนี้ก็ต้องต้องเรียกมาคุยซ้ำสองแล้วก็ต้องพิจารณาหลายๆแบบครับเรื่องนี้อยู่
อืมอืม
เวรเปลนี่เป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือเป็นพนักงานประจำของโรงพยาบาลที่หล่มสักครับ
ในที่คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล ครับครับ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือเป็นเป็นพนักงานประจำครับ
เป็น ไม่ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องไปเช็คข้อมูลก่อนครับเพราะว่าโรงพยาบาลมีมีระดับลูกจ้างหลายหลายระดับต่างๆกัน
ครับครับ
ครับอันอันอันนี้อันนี้ผมคุยกับผอ.อยู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ครับ ครับครับใช่ครับ
โอเคฮะเอ่อผอ.ครับขออนุญาตนะสุดท้ายแล้วกันเรื่องนี้เนี่ยจะเยียวยาดูแลทางทางฝั่งนี้เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
อ๋อดูแลดูแลครับดูแลอยู่แล้วครับครับครับเนื่องจากว่าผมนัดกับคุณคุณเจี๊ยบนะลูกสาวเขาอาทิตย์หน้าเห็นว่าเขาจะเข้ามาที่โรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ก็เลยแบบครับก็เลยน่าน่าจะรอคุยกับทางลูกสาวกับทีมคุณลุงผู้ป่วยครับ
ครับ
ครับผมอ้าวโอเคนะฮะก็
<laughs> ครับ
ฝากผอ.ดูด้วยนะครับเพราะว่าประเด็นนี้เห็นว่ามีการพูดกันว่าเวรเปลคนนี้เนี่ยไปทำแบบนี้กับหลายๆคนแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าภาพข่าวมันไม่ได้ออกมาเหมือนกับทางคุณลุงวิชิต
ครับครับ อืมครับครับ ครับ
นะครับฝากผอ.ด้วยนะครับ
ได้ได้ครับครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับผอ.
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นายแพทย์ศักรินทร์ธนเกียรติสกุลนะฮะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องนี้ทนายแก้วยังยืนยันว่าสามารถแจ้งความเอาผิดได้
ถูกต้องครับยังไงแจ้งความเอาผิดได้แน่นอน
แจ้งไหม
แจ้งค่ะ
แจ้งแน่นอน
ค่ะแจ้งแน่นอน
เรื่องของ เอาทั้งหมิ่นประมาทแล้วก็
ทำร้ายร่างกาย
อาญาด้วยไหม
ค่ะทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
ทำร้ายร่างกายด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อหมิ่นประมาทด้วยอาญาทั้งคู่
ใช่ครับอาญาทั้งคู่ครับ
อืม
อ่า
และหมิ่นประมาทโทษแรงเพราะว่าออกทางสื่อด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับผมอันนี้คือเท่ากับว่าทางสสจ
ครับ
จังหวัด
ครับตกเป็นจำเลย
ใช่ไหมฮะก็คือสาธารณสุขจังหวัดเป็นจำเลย
ตกเป็นจำเลย
แล้วโรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลอาจจะโดนทางแพ่งครับเพราะว่าถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับนายจ้างลูกจ้างในการกระทำความผิดเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปเรียกค่าเสียหายทางแพ่งไป
อ่าแล้วคนทุบ
แน่นอนโดนคดีอาญาเต็มๆถูกครับ
ก็คือไปทุบอย่างนี้ ทางผอ.เองก็บอกว่ามันไม่มีการกระตุ้นเตือนแบบนี้หรอก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่กล้าอธิบายต่อเลย
เหรอ
มันน่าจะจุกนะครับพี่หนุ่ม
จุกสิ
จุก
จุกใช่ไหมฮะ
ครับ
พ่อจุกไหม
จุก
ไปดิ้นดิ้นนี่เจ็บนะยืนยันว่าเจ็บไม่ได้แบบจะไปไปขัดขวางการการเอาเข้านั่นนะไม่มีนะ
หืม ไม่ไม่ไม่การมีการขัดขวางหรอก
อ่ะโอเค
มันเจ็บตรงนี้มันจุกมันต้องดิ้นนิดหน่อย
อ่ะนะพรบคอมนะเข้านะ
เข้าครับพรบคอมเข้าครับ
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะเวลาหมดจริงๆเขาไล่แล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ